สวัสดีครับวันนี้เราก็เดินทางมาแถวคลองน้ำเป็นนะครับ ส่วนหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี เราไปดูพืชผลทางการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะทุเรียน เราก็จะเข้าไปบริหารจัดการในการดูแลเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับการฟื้นต้นนะครับ ที่มีปัญหาไม่ว่าจะทำสาร หรือเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมที่ เกิดจากโรคที่ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยมีปัญหาครับโดยใช้เทคโนโลยีของธรรมชาติบวกกับเทคโนโลยีของวิทยาศาสตร์ มาช่วยแก้ปัญหานะครับ แล้วเราเข้าไปชมนะครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงบ้างครับ แล้ววิธีการเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่สวนของชาวสวนทุเรียนนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ที่นี่ที่ไหนครับพี่
เอ่อ คลองน้ำเป็นครับ
คลองน้ำเป็นนะครับ
ครับผมแถวเพชรกูฏครับ
เขาคิชกูฏนะครับพี่ครับปัญหาของทุเรียนที่เกิดขึ้น ในสวนของพี่มีอะไรบ้างครับ
มันเป็นเชื้อราครับผมอ่าครับต้นมันเยิ้มเลยอ่ะ
เชื้อรานะครับ เชื้อ ต้นมันเยิ้ม
ครับ
แล้ว
ต้นอายุเยอะแล้วด้วย
อายุเยอะเดี๋ยวพี่พาผมไปชี้หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับได้
นี่นี่คือต้นที่มีปัญหานะครับ
นี่ครับรอยรอยที่เรา รักษาไว้เบื้องต้นก่อนแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ครับ อืมตัวนี้ก็คือเอามาฆ่าเชื้อ
ใช่
โดยปิดเนื้อ
ครับผม
ภายนอกนะครับเป็นยาเคมี
ใช่ครับ ครับ
ครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่ายาอะไรครับ
เอ่อเมทาครับผม
เมทาแล้วก็ผสมกับไอ้ตัวทาหน้ายาง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เอามาปิดไว้ นะครับอ่าตอนนี้พอทาไปปุ๊บ อ่าสักระยะหนึ่งถ้าเกิดมันมันเอาไม่อยู่มันก็จะปะทุออกมาใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับตอนนี้ต้นมันใหญ่มากนะครับ มันก็เหมือนกับว่ามันก็เริ่มมาจาก ตรงรากนะครับ
หารากนะผมว่า
กับดินนะครับมันเป็นเชื้อไฟทอปธอร่า
ใช่ครับ
แล้วมันก็ลามไปกินเนื้อเปลือกของต้นทุเรียน นะครับตอนนี้พอเสร็จร้อยปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะ ปะทุขึ้นอีก เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันมากับดินกับน้ำ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็จะใช้ตัวสารอินทรีย์นะมาฉีด พอมาฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะไปแบบต่อสู้กันเพื่อที่จะยับยั้ง
ครับ
ครับผมตอนนี้มันก็ใช้เคมีด้วยแล้วก็ใช้ตัวนี้ร่วมด้วย มันก็จะช่วยเสริมกันนะครับ อ่าเนี่ยเวลาที่ฉีดเนี่ยตัวนี้ก็จะฉีดเหนือแผลเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันปะทุไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขูดเปลือกด้วยเนี่ยเมื่อก่อนเราทำคือไม่ขูดเปลือก ผลออกมาช้ามากแต่ว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นเนี่ยมันจะปะทุออกตามเปลือก
ครับ คือถ้าไม่ขูดเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับตอนนี้พอพอมามาเสียเวลาด้วย
ใช่ครับ
ผมก็เลยลองแต่ว่าไอ้เสียเวลาเนี่ยแต่ว่าผลมันออกมาคือดี มันเห็นหมดเลยว่าตรงไหนมันเป็นมันปะทุออกหมดเลย
อ๋อครับ
ครับ อย่างเช่น
อ่า
เอ่อ อย่างเช่นเอ่อ ถ้าเกิดมันไปข้างบนอย่างเงี้ย มันจะเห็นเลยว่าเอ้ยมันทะลุออกจากเปลือกเลย เราก็รู้ว่าอ๋อมันลามไปถึงนู่นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เป็นปุ๊บเนี่ยอ่ามันก็จะอ่าผิวมันก็จะค่อยร่อนออกไอ้ตะไอ้เขาเรียกตะกันตะแกไอ้เนื้อเปลือกนอกกันอ่ะ
ครับ
มันจะค่อยร่อนออกมา แต่ว่า ตอนที่เราทำเนี่ย หมายถึงเปลือกที่มันเน่าๆเนี่ย พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็น ของของความเน่าของเปลือก
ใช่ครับมันมันจะเน่าเลย
แต่พอ ครับ แต่พอฉีดไปประมาณสักสองสามวันเราไปดึงเปลือกมาดมใหม่เนี่ยมันจะหายเหม็นหมดเลย
อืม
ครับ มันจะหายเหม็นหมดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราช่วยไล่มอดด้วย
อ๋อครับดีครับ
ครับ เพราะว่า เวลาฉีดไปสักระยะหนึ่งปุ๊บมอดมันจะเข้ามาทำลาย เราก็เอาตัวเนี้ยมาช่วย อันอันเก่าของเราที่ใช้เนี่ย ยังไม่มีตัวไล่มอด แต่มันมีปัญหาว่าพอใช้ไปประมาณสักเจ็ดวันมอดมันเข้ามาเจาะไอ้ตรงแผลที่เริ่มหาย แสดงว่าเปลือกมันเริ่มแห้ง
อืม ครับ
เนี่ยครับ มันก็จะรู้ก่อนเลย ถ้าถ้ามอดเข้าก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีคือเปลือกมันจะเริ่มหาย แต่ถ้าเกิดไม่เข้ามาแสดงว่ามันก็ยังยังยังเป็นลามอยู่
อืมครับ
อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยช่วยเอาตัวเนี้ยมาไล่อีกทีหนึ่ง แต่มันไม่ได้ฆ่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเรื่องมอดด้วย แต่ผลของตัวเนี้ยมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนึง แล้วเราจะมีตัวที่เอาราดโคนช่วยอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ครับว่าเอารักษาโรคในดินเนี่ยครับ แล้วมันจะค่อยๆขยายตัวและกระจายตัวไป ครับ
ใช้เวลาต้นขนาดนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อ
มันแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ครับ เพราะว่ามันมันจะหนักหรือไม่หนักครับ แต่ว่าประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะค่อยดูดีขึ้น
ครับ
แต่ต้นที่มันโทรมๆจะตายเนี่ยมันจะทรงตัวอยู่เลย ไม่ตาย ใบไม่เหลืองใบไม่เหลืองลง
อืม
แล้วก็ไม่ได้เขียวขึ้น ประมาณเดือนหนึ่งมันก็อยู่ได้ครับ